สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการนมสดดูทุกวันดีทุกวันวันนี้ค่ะวันศุกร์นะคะ
นมสดดูทุกวันดีทุกวัน
อยู่กับปัวปุญชรัตน์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีฟกนกศิลป์ค่ะอ่ะ
ค่ะนะไม่ต้องตกอกตกใจกันไป อุ้ยวันนี้มาแบบชมพูทั้งชุดเลย
วันนี้อารมณ์ดีผิดปกติไม่รู้ว่าเออได้
อารมณ์ดีใครไปง้อใครหรือเปล่า เห็นวันนั้นบอกว่าใส่ชุดชมพูแล้วไปง้อคนอื่น
อ๋อใช่ไม่ไม่ไม่วันนี้เห็นชุดแล้วอยากทาปากสีนี้เฉยๆก็เลยมาครบเซตเลย
ค่ะ อ๋อเอ้ยแต่สีเดียวกันจริงๆนะเนี่ยยังกระดูดสีกันมา
อ่านี้ช่างแต่งหน้าเขาเลือกให้
นะคะอ่ะยังไงก็ตามนะคะ
อืม
topic ประเด็นนะคะในการ เอส เอ็ม เอส วันนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวบอกเบอร์
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ก่อนนะคะที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ประเด็นมีอยู่ว่าค่ะน้องอีฟ
อ่าอ่า เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะว่าอาหารไทยที่คุณคิดว่าติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของเราช่วงช็อกโกแลตมิลค์เดี๋ยวเราจะมาเอ่อเขามีการจัดโพลออนไลน์ขึ้นมาว่าอาหารไทยอ่ะติดอันดับในโลกด้วยนะแต่ว่าถ้าใครวันนี้แจกเสื้อ
ค่ะ อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดอันดับไว้ถึง
อ่ะ
ห้าสิบ อ่าให้โหวตนะคะ ห้าสิบ
ค่ะ
อันดับอาหารเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยมีติดหนึ่งในห้าอยู่สองชนิด
อ่า
จริงๆ อุ้ยถ้าเกิดถึงสิบชนิดเนี่ยนะเราก็ติดถึงสี่ตัวเลยเนาะ
เลิศเลย
พี่ว่าเราแจกสักสี่ สี่ตัวก็ได้มั้ง
อ่าใช่ได้ได้
เอางี้ละกัน เดี๋ยวปัวใจดีเพิ่มให้ละกัน
อืม
ใครนะคะตอบมาถูกว่าอาหารไทยนะที่ติดหนึ่งในสิบมีอะไรบ้างสักชื่อเดียวก็ได้คนละชื่อสองชื่อไม่มีปัญหาแต่ขอให้มีชื่อติดอยู่ในนี้แต่ใบ้ว่าเราติดถึงสี่ในสิบของโลกเลยทีเดียวน่าสนใจมากๆปัวว่ามันมันไม่ยากเกินไปคุณรู้กันอยู่แล้วขอแค่
อ่า เออ อืม มากเยี่ยม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาค่ะที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ
ค่ะส่วนโฟนอินเราก็ยังเปิดเหมือนเดิมค่ะที่อ่า
ค่ะ ว่าไปเลยค่ะเบอร์ค่ะ
ที่เบอร์แรกนะคะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด จะโทรเข้ามาบอกเราก็ได้
อยากให้โฟนอินเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะในช่วงของ
อ่า
Strawberry Milk เนี่ยเราจะมาพูดถึงการดูดวงกัน
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดคุณโทรเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะดูในเดือนของคุณให้ก่อนเลยเท่านั้นไม่พอนะคะทุกสายโฟนอินรับไปเลยนะคะเป็นเสื้อยืดจากถ่านไฟฉายซิวเนียค่ะหรือถ่านตาแรดของเรานั่นเองค่ะ
ได้เลย อ่ารับไปเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
Facebook ของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะที่
อ่ะมีมีมี ดูไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ
Facebook อ่ะเข้าไปดูย้อนหลังค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นมสด ดอท ที วี นี่ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะคะพิมพ์แบบนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของการติดตามรับชมพวกเรานะคะก็มีอยู่สองระบบด้วยกันก็คือว่าถ้าเป็น
อ่ะ ค่ะ
C band เนี่ยก็คือ พี เอส ไอ จานดำชัดล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะทางช่อง เจ็ดสิบสอง ช่องนี้เลยนะคะหรือว่าเป็น
อืม
ดี ที วี นะคะช่องที่ ยี่สิบหก
อ่ะ
ก็เปิดมาแล้วเจอกันนะคะ
แต่ชัดเหมือนกันชัดจริง
ใช่แต่ไม่รู้ว่ายังมีมีใครที่เจอปัญหาที่ว่าเปิดแล้วไม่เจออยู่หรือเปล่า
ๆอ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าติดตั้งทั้ง พี เอส ไอ จานดำหรือ ดี ที วี แล้วไม่เจอนะคะแนะนำว่าไปที่กล่องสัญญาณปิดแล้วเปิดใหม่เป็นการรีเซ็ตสัญญาณหนึ่งครั้งนะคะก็จะติดได้แน่นอนนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
อืม
ทำยังไงแล้วก็ไม่ติดอีกแนะนำโทรโฟนอินมาหาพนักงานของเราแล้วกัน
อ่า โฟนเข้ามาเลยใช่ไหมถามแล้วเราตอบ
ใช่ค่ะที่ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง นะคะ โทรมาละกันค่ะ
อ่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวที่ต้องเอามาพูดและเตือนกัน เพราะว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะในประเทศไทยของเราเรื่องของการปลอมแปลงแบงค์ระบาดอีกแล้ว
อืม ค่ะ อ่ะจริงๆมันก็มีมานานแล้วนะพี่ปัวตั้งแต่สมัยก่อนเห็นมีนะ
ใช่ แบงค์ดอลลาร์มีแก๊งแบบอะไรที่ใหญ่ๆใช่ไหมแบงค์พันนี่โอ้โหหนักมากเลยนะแต่ไอ้ข่าวนี่ก็งงๆเหมือนกันมันเป็นมายังไง
อ่า แบงค์พันก็มีอ่า ค่ะ อ่า
ไปปลอมแบงค์ยี่สิบ
ปลอมน้อยนะคือเป็นแบงค์เล็กๆมักน้อย
เขามักน้อยไง คือ เอ่อโกงนิดๆแต่ได้นานๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม น่าจะนะวันหนึ่งถ้าซื้อของหลายๆรอบใช้แบงค์ยี่สิบนี่ประหยัดไปเยอะเลย
ค่ะ อ่ะแล้วข่าวมาเป็นมายังไงคะน้องอีฟคะ
อันนี้นะคะเหตุมันเกิดที่ภาคอีสานเกิดครั้งแรกเลยที่จังหวัดขอนแก่นมันนี่ในภาพนะคะจะมีเปรียบเทียบให้ดูของจริงของปลอมอันนี้เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีชายหนุ่มท่านหนึ่งนะคะก็เดินเข้าไปที่ร้านค้าเพื่อไปซื้อเบียร์มารับประทาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าทีนี้ซื้อเบียร์มาสามขวดในราคาหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าด้วยความรีบร้อนแอบวางแบงค์ยี่สิบไว้แล้วก็วิ่งขึ้นรถไปอย่างเร็ว
อ่า อืม อืม
ทีนี้เจ้าของร้านก็มาเห็นตอนหลังว่าเอ๊ะทำไมแบงค์มันดูแปลกๆดูหยาบๆตำหนิชัดเจนมากเลยแล้วก็
อืม
สีก็ซีดอ่ะอ่อนกว่าของจริงมากแล้วก็เขาจะมีเลขรหัสของแบงค์ถ้าเราดูรู้นะคะก็จะมีเขาก็บอกทำไมเป็นเลขเดิมตลอดเลยแล้วก็รูปพระบรมฉายาลักษณ์ก็ไม่ชัดเจนนี่แหละอย่างในรูป
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ดูตามรูปนะคะ ก็คือเอ่อข้างบนเนี่ยเป็นของจริง
อืม
ข้างล่างเป็นของปลอมนะ คือเวลาของปลอมเนี่ยไม่ว่าจะก๊อปปี้ยังไงก็ตามเนี่ย
อ่ะ
ก็จะมีความผิดเพี้ยนของลายเส้นที่จะไม่คมชัด
ใช
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยสายตาอย่างเราๆที่ไม่ได้จับแบงค์บ่อยเหมือนพวกพนักงานทั่วไปพนักงานแบงค์อะไรแบบนี้
่ อืม อ่ะ
เราอาจจะรู้สึกว่าความคมชัดวัดกันได้แค่ไหนระดับไหนหรือแม้กระทั่งความสีซีดอ่อนของแบงค์เนี่ยแน่นอนว่าของปลอมมันต้องซีดกว่า
อืม
หรือว่าอาจจะเข้มเวอร์ไปเลยทีนี้เนี่ยโบแนะนำแบบนี้ดีกว่านะคะว่ากรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอจริงๆท่านถ้าบอกกันก่อนจะเตรียมอุปกรณ์มาให้ดู
หยาบกว่าอืมใช่ ค่ะ อ่ะ
มันจริงๆมันมีเครื่องตรวจแบงค์อยู่แต่เครื่องตรวจเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่
อ๋อค่ะ อืม
ใหญ่แล้วราคาแพงแต่ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่มีพวกคดีแบงค์ปลอมแบงค์พันหรือแบงค์อะไรมาเยอะก็จะเป็นแค่เหมือนเป็นแบบที่พวงกุญแจที่เป็นพวงกุญแจแล้วกดแล้วเป็นไฟเหมือนยิงเส้นเดียวอะ
เยอะขึ้นใช่ไหม อ่ะ อ๋อคือเหมือนคล้ายๆเลเซอร์อะไรอย่างนี้
ใช่ มันช่วยได้เลยนะ เพราะถ้าเกิดคุณยิงไปที่เนื้อแบงค์นะ ไม่ว่าแบงค์อะไรก็ตามนะ ถ้าเป็นของจริงเขาจะเหมือนมีเส้นเป็นดิ้นได้ดิ้นได้ดิ้นได้เห็น
อ๋อ
และของปลอมจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณพกอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ที่ร้านของคุณ
อ่ะ
ไม่ว่าคุณต้องทำอาชีพอะไรก็ตาม อุปกรณ์ตัวนี้ไม่แพง กูบอกเลยว่าปูเคยซื้อแบบเป็นพวงอะตามคลองถมตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือไม่แพงเลยน่าซื้อมาก
คืออันละสิบยี่สิบบาท เอางี้ละกันปูซื้อ
งั้น ต้องรีบซื้อแล้วว่าไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ซื้อแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่คือพกไว้เลยเพราะเป็นพวงกุญแจเล็กๆ คือต่อให้คุณทำงานแบบว่าอ่าเป็นพ่อค้าเข็นขนมรถเข็นหรืออ่าขายผลไม้
อ่า
แต่คุณรู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ มิจฉาชีพไงเขาคิดว่าใช้แบงค์ยี่สิบแล้วคนไม่สังเกต
ใช่ อ๋อจะไม่มีใครสนใจ
คนไม่เข้าไปตรวจสอบมากมาย
อืม
เขาก็เลยเอาอย่างเงี้ยอ่ะปลอมแบงค์ยี่สิบเลยแล้วกัน
ง่ายดีไง
พอแบงค์พันแน่นอนรับแล้วก็ตรวจแล้วตรวจอีก เขาก็จับได้ไงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ อ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ให้ดีนะคะแต่เดี๋ยวโดยเนื้อข่าวต่อเลยค่ะน้องอีฟค่ะ
ค่ะ ได้เลยนะคะเพราะว่าล่าสุดก็เหตุเกิดที่อีสานใช่ไหมที่บอกทางด้านเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นเขาก็บอกว่าทางเรื่องนี้ธนาคารได้รับทราบข้อมูลแล้วว่ามีแบงค์ยี่สิบปลอมและ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หนึ่งพัน บาทด้วยแพร่ระบาดในจังหวัดขอนแก่นแต่อีฟคิดว่าจริงๆตอนนี้มันน่าจะแพร่ไปทั่วภาคอีสานแล้วแหละหลายแห่ง
อืม เอาใครไปอีสานก็ระวังแล้วกันนะ
เออใช่
ก็เตือนทีมงานเราไว้ด้วยนะคะว่าได้ข่าวจะไปขึ้นอีสานกัน
ได้ค่ะพรุ่งนี้ จะไปใช่ไหมเพราะว่าวิธีขั้นตอนการทำของเขามันง่ายมากเลยพี่ปัวแค่ถ่ายเอกสารสีอ่ะ
ค่ะ ค่ะทำไงฮะ แปลว่าแต่เครื่องเขาต้องคมระดับหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่ อย่างนั้นแหละแล้วก็ออกมามันก็เป็นเนื้อกระดาษเหมือนกระดาษเอสี่ธรรมดา
เนาะ แต่คิดดูสิ ถ้าสมมติเราเอาแบงค์พันจริงซื้อของนะ
อ่ะ
แล้วเกิดเขาทอนมาให้แบงค์ยี่สิบเป็นปึกเลย
โอ้อันนี้ น่าคิด
ตรวจแล้วตรวจอีก
ไม่ต้องตรวจกันละคืนขอไม่ไม่รับแบงค์ยี่สิบไปเลยนะ
นะอ่ะก็ระวังกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แพร่ระบาดกันในภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะคะ จากเรื่องที่ได้พบกันไปตามรูปนะคะ แล้วก็เตือนอีกนิดนึงเดี๋ยวบอกเลขของ
อ่ะ ใบนั้นเผื่อตรง
เบอร์เบอร์ที่ปลอมไว้ละกันเผื่อว่าใครมีอยู่ในมือก็ระวังเอาไว้นะเป็นอย่างน้อยเป็นจุดสังเกตที่ดีนะคะก็คือจะเป็นเลข
อ่ะ <laughs> อ่ะ
ห้า D dog นะคะ แล้วก็ ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม หนึ่ง จะเป็นเบอร์นี้คือเขาบอกว่าปลอมแล้วแบบเป็นเบอร์นี้หมดเลยนะคะที่ตรวจพบปัจจุบัน
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นเบอร์อื่นก็อย่าชะล่าใจนะคะ เอ้ายังไงก็ตามเรื่องแบงค์ปลอมก็มาเตือนกันไปแล้วแต่ช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
เราจะมาเตือนกันถึงเรื่องอนาคต ความรักหน้าที่การงานการเงินจะมั่นคงหรือไม่
ทุกด้าน อ่ะ
กับการดูดวงของเราในช่วงขอ้ง Strawberry News ค่ะ
ดูดวงอีกแล ว ค่ะ